ข่าวดีสำหรับคนที่มีรายได้ 13,000 บาทขึ้นไปอยากได้รถดีๆ สักคันหนึ่งต้องคันนี้เลยกับ Honda City 1.5V ปี 2016 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,000 รายละเอียดจะเป็นยังไงไปรับชมคลิปตัวเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์นะผมที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่เสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้น้องจะพาพี่ๆทุกคนนะผมมาดูกับเจ้า Honda City 1.5V ปี 2016 คันนี้นะ คันนี้เป็นรถปี 2016 นะผมเปิดราคาอยู่ที่ 299,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 5,000 นะผมขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทออกรถคนเดียวจบ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะครับผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่คันนี้ได้มาเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะผมกระจังหน้าของเขาเป็นแบบโครเมียมมันเรียบร้อยเลย Honda โตๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมมาพร้อมกับทะเบียน 5280 นะผมคันนี้ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะครับผมคันนี้ได้กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลย และคันนี้นะผมได้มาเป็นล้อแม็กนะผมขอบ 15 นิ้ว แต่ยางเป็นยางปี 22 นะผมเดี๋ยวน้องเปลี่ยนยางให้ใหม่เลย แล้วก็เบ้าโช้คของเขานะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผมเบ้าโช้คเดิมๆจากโรงงานนะเรารับประกันโครงสร้าง ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะ แล้วมือเปิดของเขานะผมเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย บอกเลยว่าด้านในโคตรสวยพี่ด้านในของเขานะครับผมเป็นคุมโทนเป็นสีเบจนะ ได้มาเป็นเบาะผ้านะผมตึงๆฟูๆเลย ไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดแน่นอน แล้วหัวน็อตเสา A นะผมฝั่งตรงข้ามคนขับนะผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอน น้องกล้าการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างเลยครับผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอน สามารถนำรถตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ และคันนี้นะผมได้กระจกแท้จากโรงงานแน่นอนครับผมเป็นยี่ห้อ Honda แบบนี้เลยนะครับผมแผงประตูของเขานะผมได้มาเป็นสีดำตัดสีเบจแบบนี้นะผมสวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังกันต่อนะผมมือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะถ้าบอกเลยด้านหลังเขากว้างขวางมากครับพี่ๆสามารถนั่งกัน 3-4 คนนั่งกันแบบสบายๆแน่นอนครับผมแล้วหัวน็อตของเขานะผมหัวน็อตเสาบีนะน้องถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะผมไม่มีรอยขยับเขยื้อนแน่นอนนี่น้องกล้ารับการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างเลยนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผมส่วนด้านหลังของเขานะมองบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ด้านหลังของเขาได้มาเป็นแบบไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยเลยโลโก้ต่างๆเป็นแบบโครเมียมนะคันนี้ทะเบียนมากับทะเบียน 5280 นะครับผมเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับน้องบอกเลยห้องเก็บสัมภาระเขากว้างขวางมากครับพี่ๆสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้1ใบ2ใบแน่นอนครับผมเรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินกันบ้างนะ อุปกรณ์ฉุกเฉินของคันนี้นะครับผมจะได้มาเป็นล้อกระทะ1วงนะแล้วก็มีแม่แรงมาให้ประจงประแจอยู่ครบนะครับแล้วนี่นะครับผมเรียกว่าซีลทางมะพร้าวนะพี่จะเป็นสีเดียวกับตัวเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่นะครับผมรถทุกคันจะมีแบบนี้แน่นอนนะครับแล้วก็นี่นะรางน้ำของเขานะครับผมมีเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยหัวน็อตนะครับผมดูสวยๆแบบนี้เลยผมไม่มีการขยับไปเยื่อนแน่นอน แล้วก็รูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยคันนี้ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะผมกับเจ้า Honda City 1.5V ปี 2016 คันนี้นะเปิดราคาอยู่ที่ 199,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 5,000 นะผมขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทออกรถคันเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมเลยนะสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยเดี๋ยวเรามาต่อกันด้านในกันต่อนะครับผมด้านในของเขานะน้องบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ได้มาเป็นเบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยนะผมสามารถนั่งกันได้แบบสบายๆแน่นอน คันนี้นะผมหัวน็อตของเขานะผมทั้ง 4 ด้านนะผมไม่มีการแขบไปเยอะแน่นอนน้องกล้าการันตีเลยครับผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและยังมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดนะครับ กระจก part เดิมทั้งคันนะเป็นยี่ห้อ Honda แบบนี้เลย ส่วนด้านในของคันนี้นั้นด้านหน้านะครับผมหัวน็อตเสา A ของเขานะผมไม่มีการแขบไปเยื่อแน่นอน แผงประตูของเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็โลโก้ Honda เห็นกันแบบชัดๆเจนแบบนี้เลยนะคันนี้ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับผม เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับผมและคันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้านะครับผมตึงๆฟูๆเลย ไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดแน่นอน เรามีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะ เรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ และสำหรับเจ้าคันนี้นะได้เป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยเลย บอกเลยว่าโคตรสวยพี่ เรามาดูกันเครื่องยนต์ต่อนะผมกับเจ้า Honda City 1.5V ปี 2016 คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผ่อนแค่ 5,000 นะ มีคนซื้อนะผมเงินเดือน 13,000 บาท สามารถมาเป็นเจ้าของเจ้าคันนี้ได้เลยนะผม แล้วเรามาเริ่มกันจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะครับผมฝากระโปรงของเขานะ หัวน็อตไม่มีการแขบไปเยอะแน่นอนนี่น้องถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะรูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้นะเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยนะสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะ สีเดิมๆจากโรงงานนะสติกเกอร์รอยเหรียญบาทมีกันให้เห็นนะผมหัวน็อตทั้งสองข้างไม่มีการแขบไปเยื่อแน่นอนกล้าการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับแล้วก็แก้มทรงแก้มซ้ายนะผมหัวน็อตเดิมๆทั้งอันนะครับผมแล้วก็เบ้าชงเบ้าโช้คนะเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลย เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมไม่มีฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะเรารับประกันโครงสร้างทุกคันนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะและเรายังมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะครับผมหากแบตเตอรี่นะน้องเช็คแล้วมันไม่ได้คุณภาพนะผมน้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้ได้เลยนะครับผมน้ำมันกงน้ำมันเกียร์นะครับผมเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายให้ฟรีนะ คันนี้นะผมกับเจ้า Honda City 1.5V ปี 2016 คันนี้นะ เปิดราคาอยู่ที่ 299,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 5,000 นะ ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาท สามารถมาเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะผม วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผม ฝากไว้พี่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้น้องและทีมงานของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ